รู้หรือไม่ บุหรี่หนึ่งมวนมีสารเคมีถึง 7,000 ชนิด มีสารก่อมะเร็งกว่า 70 ชนิด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคร้ายแรงและโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน บุหรี่เป็นภัยร้ายที่ส่งผลต่อพัฒนาการทางสมอง อารมณ์ และสังคม ด้วยเหตุนี้เอง การปกป้องเยาวชนให้ห่างไกล และเท่าทันพิษภัยของบุหรี่ จึงเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องรวมพลังในทุกภาคส่วน โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเยาวชน จึงเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะสร้างสังคมปลอดบุหรี่ ด้วยความตระหนักนี้ มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ จึงได้สนับสนุนให้เกิดเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ในปี 2548 เพื่อขับเคลื่อนงานดังกล่าว กระทั่งปี 2563 มีการขยายพื้นที่จุดจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ กระจาย 9 จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายสำคัญ คือกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีการดำเนินงานเพื่อสร้างโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยใช้ 7 มาตรการที่สำคัญ ดังนี้ 1. การมีนโยบายเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ 2. การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ 3. การจัดสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ 4. การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนเพื่อการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ และ 7. การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยมีการทำงานอย่างครอบคลุมรอบด้าน ทั้งการพัฒนาศักยภาพครู นักเรียน การให้ความรู้ การสร้างสื่อรณรงค์เกี่ยวกับพิษภัยบุหรี่ในหลายช่องทาง ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่จะช่วยลดการเกิดนักสูบหน้าใหม่
โรงเรียนนะครับก็จะเป็นที่ที่ลูกหลานใช้เวลาประมาณ1 ใน 3ของแต่ละวัน สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญที่จะบ่มเพาะพฤติกรรมที่ดีกับป้องกันพฤติกรรมที่ไม่ดี สถิติของคนไทยเนี่ยนะที่สูบบุหรี่แล้วติดเนี่ย 70% เนี่ยนะเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิต ทั้งที่อยากเลิกเลิกไม่ได้ ใน 30% ที่สุดท้ายเลิกได้ใช้เวลาเฉลี่ย 21 ปี ถ้าอายุพ้นสัก 20 ปีขึ้นไปเนี่ยแล้วเขายังไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยนะโอกาสที่ติดบุหรี่เขาก็จะน้อยลงไปเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากนะครับที่เราจะป้องกันไม่ให้เขาติดและโรงเรียนก็จะมีบทบาทสำคัญ ที่จะป้องกันตอนนี้ก็มีงานวิจัยออกมาว่าโรงเรียนที่ทำกิจกรรมให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่เนี่ยนะถ้ามีการทำต่อเนื่องก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยไปลองสูบบุหรี่เนี่ยน้อยกว่าโรงเรียนที่ไม่มีการทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ต้องมีการเชื่อมโยงกับผู้ปกครองจากตรงนั้นก็ต่อไปถึงชุมชนการป้องกันเด็กไม่ให้ติดบุหรี่เป็นความรับผิดชอบของทุกฝ่ายในสังคมมันเป็นเรื่องที่ทำได้นะและหลายประเทศเนี่ยเขาเข้าใกล้ตรงนั้นแล้ว เราก็ต้องทำได้
ผลการดำเนินโครงการระยะที่ 1 มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 74 โรงเรียน โดยมี 10 โรงเรียนที่ก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างครู นักเรียน และโรงเรียน มีการคิดค้นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ เสริมสร้างหลักสูตร ให้ความรู้นำไปสู่การปฏิบัติจริงที่เห็นผลในการสร้างพื้นที่ปลอดบุหรี่ นับเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชมยกย่องเป็นอย่างยิ่ง นอกจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในโรงเรียนแล้ว ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่เป็นพลังสำคัญในการสนับสนุนให้เกิดโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างยั่งยืน
ปัญหาเรื่องของนักสูบหน้าใหม่เนี่ยต้องได้รับการดูแลอย่างจริงจังเพราะว่าจากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเด็กมีการติดนิโคตินหรือว่าติดบุหรี่แล้วเนี่ยซึ่งหมายว่ามันจะผลกระทบต่อรายได้สุขภาพครอบครัว ไปในระยะยาวนั้นโรงเรียนก็ต้องให้ความรู้อย่างจริงจังเลยว่าถึงโทษของบุหรี่ว่าถ้าเกิดเด็กเขาเข้าใจโทษเนี่ยเขาเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับการสูบบุหรี่เนี่ยเชื่อว่าทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่หรือว่าแม้กระทั่งแอลกอฮอล์หรือแม้กระทั่งกัญชาข้อที่สองคือโรงเรียนต้องเอาจริงเอาจัง กับโรงเรียนปลอดบุหรี่โรงเรียนปลอดกัญชาปลอดแอลกอฮอล์ลงปัจจุบันถึงว่าปลอดใบกระท่อมน้ำกระท่อมด้วย นะเพราะว่าจริงๆแล้วกฎหมายก็บังคับชัดเจนอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องบุหรี่เนี่ยแม้กระทั่งเขตหน้าโรงเรียน5 เมตรก็ห้ามบุหรี่เข้ามาใกล้อันที่3คิดว่าต้องมีการสอดส่องดูแลนะครับผมว่าระบบที่สำคัญคืออาจจะเป็นแบบเพื่อนดูแลเพื่อนหรือระบบสารวัตรนักเรียนนะอันที่4ผมคิดว่าก็คงต้องมีทางเลือกให้เด็กอ่ะคือหมายว่าเด็กแทนที่จะไปมั่วสุมไปดูไอ้ใบมุกไปสูบบุหรี่ไปยุ่งกับสารยาเสพติดเนี่ยทำกิจกรรมให้เด็กนะก็อาจจะเป็นเล่นกีฬามีกิจกรรมนอกหลักสูตรอันที่5ผมคิดว่ามันต้องมี การให้บริการถ้าเกิดเผอิญพลาดไปติดแล้วเนี่ยหน่วยงานสาธารณสุขของกทมเองก็ต้องดูแลเรื่องการบำบัดการเลิกบุหรี่เพราะฉะนั้นแล้วไอ้5ข้อที่พูดมานี่ต้องเอาจริงเอาจังอย่างแน่นอนเลยเพราะว่ามันเป็นตัวสำคัญที่กทมต้องมีส่วนรับผิดชอบเพราะว่าจริงแล้วกทมคือทำหน้าที่แทนพ่อแม่นะครูเองต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียนคิดว่ากทมคงต้องมีกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เด็กสามารถจะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่โดยเฉพาะนอกโรงเรียนนะเช่นลานกีฬาแล้วมีอุปกรณ์การกีฬาให้อาจจะมีการเสริมนอกหลักสูตรส่งเสริมบุคลากรให้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเข้มแข็งถ้าเห็นตัวเลข เด็กเยาวชนที่สูบบุหรี่ที่ติดบุหรี่จากปี 60 มาถึงปี 64 เนี่ยก็ลดลงอย่างมากเลยจาก 9% กว่าเหลือ 6% ก็ขอเป็นกำลังใจให้ไม่มีอะไรที่สำคัญกว่าเยาวชนของเราอีกแล้ว
เมื่อเราได้ทำโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยนะกระทรวงศึกษาก็ตอบรับโดยการเอาโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยเข้าไปในโรงเรียนสีขาวด้วย การทำเรื่องนี้นะมันส่งผลดี ต่อลูกหลานของเราเองในเบื้องต้นอย่างน้อยๆก็คือเราได้ป้องกันลูกศิษย์เราลูกหลานเราไม่ให้ตกเป็นทาสของการเสพติดเป็นเรื่องที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง
ความสำเร็จของ 10 โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้รับการคัดเลือกนี้จึงนับเป็นก้าวย่างที่สำคัญในการสร้างพื้นที่ปลอดบุหรี่ลดนักสูบหน้าใหม่สร้างเยาวชนไทยที่เท่าทันพิษภัยบุหรี่สู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพแข็งแรงและมีจิตใจที่แข็งแกร่งเพื่อเป็นพลังในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอนะคะแน่นอนว่าเรานำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ และแน่นอนก็พบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรนะคะก็มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการมาพูดคุยกับคุณหมอทุกๆท่านนะคะในรายการกันนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะทุกๆท่านคงได้ชม VTR ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะคงจะได้เห็นละวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของโครงการดีๆกิจกรรมดีๆที่ชื่อว่าโรงเรียนปลอดบุหรี่นั่นเองนะคะโดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะซึ่งหลายท่านเห็นจาก VTR แล้วก็คงจะ รู้สึกว่าโรงเรียนนะคะเป็นแน่นอนยอมรับว่าเป็นจุดที่ใกล้ชิดกับ ลูกหลานหรือว่าเยาวชนนะคะอย่างเมื่อกี้คุณหมอบอกไปว่าใช้ชีวิต1ใน3เนี่ยอยู่ในโรงเรียนนะคะแล้วก็เป็นสังคมที่ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะกับเด็กๆแล้วก็ลูกหลานเราเป็นอย่างมากเลยนะคะซึ่งโครงการดีๆนี้เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานและเยาวชนอนาคตของชาติของเราเนี่ยนะคะได้เข้าใกล้กับยาเสพติดที่ชื่อว่าเจ้าบุหรี่นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพูดคุยถึงที่มาที่ไปของโครงการเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่า ลูกยังเด็กอยู่เลยยังเล็กอยู่เลยอยู่ในโรงเรียนก็น่าจะโอเคแล้วนี่น่าจะปลอดภัย ต้องมีโครงการแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าแล้วมันจะมีผลอะไรบ้างนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะขอข้อมูลนะคะดีๆที่จะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย หรือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเด็กๆเนี่ยมีความเสี่ยงกับการไปสัมผัสกับบุหรี่เนี่ยมากแค่ไหนและมันส่งผลยังไงกับชีวิตของเขาด้วยบ้างนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากทีมงานของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะท่านเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ค่ะขอต้อนรับนะคะคุณเบญจณีบินซันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้เราคุยกันนะคะขออนุญาตเรียกคุณเบนนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> คุณเบนคะ เราเมื่อกี้ VTR เมื่อสักครู่นี้ทุกคนก็คงได้ทราบแล้วแหละว่ามันมีโครงการดีๆอันนี้เกิดขึ้นมานะคะแต่ว่าอยากจะทราบเลยว่าเหมือนจุดเริ่มต้นนะคะว่าทำไมถึงเกิดโครงการดีๆอย่างนี้บางคนก็จะรู้สึกว่าโรงเรียนน่ะหรือลูกเขายังอยู่ประถมยังอยู่อะไรเลยยังเด็กอยู่เลยนะจะมาแบบสอนเรื่องบุหรี่ทำไมคือมันต้องมีข้อมูลอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่จะต้องลงไปรณรงค์ไปจัดกิจกรรมหรือจัดโครงการในโรงเรียนอย่างจริงจังบ้างคะ
ค่ะ ก็จากที่ในคลิปนะคะก็ เห็นนะคะว่าอาจารย์ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะคะท่านเป็นประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะท่านเห็นความสำคัญของ ผู้นำทางความคิดในสังคมไทยอะค่ะ3กลุ่มด้วยกันคือมีหมอนะคะซึ่งเนี่ยถ้าหมอพูดอะไรใครก็ต้องเชื่อใครก็ต้องเอ๊ะแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีพระใช่ไหมคะที่แบบเวลาเรา
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา
ใช่ค่ะแล้วก็ครูค่ะที่สำคัญที่สุดเลยเวลาเด็กเป็นครูผู้สร้างคนนะคะก็ถ้านักเรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังมาสวัสดีคุณครูนู่นนี่นั่นนะคะซึ่ง3กลุ่มนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเหมือน เป็นผู้นำทางความคิดได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือเด็กเนี่ยใช้เวลา1ใน3ของในแต่ละวันของเขาเนี่ยอยู่ในโรงเรียนนะคะซึ่งสิ่งแวดล้อมก็สำคัญที่จะเป็นตัวหล่อหลอมให้เขาเนี่ยทั้งในและนอกโรงเรียนนะคะให้เหมือนห่างไกลจากตรงนี้นะคะ
อืม
ของเรื่องบุหรี่ค่ะและที่สำคัญที่สุดคือโรงเรียนเนี่ยก็เป็นผู้บ่มเพาะครูเป็นผู้บ่มเพาะสอนเด็กนักเรียนนะคะให้ความการสำคัญที่สุดเลยความตระหนักรู้อะค่ะรู้เท่าทันรู้ความจริงรู้ข้อเท็จจริงของเรื่องบุหรี่หรือว่า
อืม
พฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆด้วยนะคะคุณครูก็ มีความสำคัญตรงนี้นะคะ ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งเสพติดที่ถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยในชีวิตประจำวันของเด็กๆอะค่ะ แล้วบุหรี่เนี่ยยังเป็นประตูสู่พฤติกรรมเสี่ยงและยาเสพติดชนิดอื่นๆนะคะ
อืม
ท่านอาจารย์ประกิตเนี่ยก็เลยเห็นความสำคัญในตรงนี้ค่ะ ที่จะมองว่าคุณครูเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
change agent ได้ในการที่จะสร้างคนสร้างนักเรียนให้เกิดขึ้นมานะคะ
อืม
จึงได้สนับสนุนให้เกิดเครือข่ายครูห้องเรียนปลอดบุหรี่ค่ะ ตั้งแต่ปี 2548 นะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากสสสนะคะ ค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือเล็งเห็นศักยภาพความสำคัญของคุณครูนั่นเองก็เลยไป เรียกว่าไปขอให้คุณครูนะคะเป็นผู้เป็นกำลังสำคัญเป็นผู้นำ leader ในการที่จะทำโครงการแล้วก็ป้องกันเด็กๆนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณเบนพอมีข้อมูลตัวเลขของการ ลองบุหรี่หรือว่าสูบบุหรี่ในเด็กๆบ้างไหมคะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเนี่ยมีตัวเลขมีสถิติของเด็กๆที่เข้าไปสูบบุหรี่เนี่ย ประมาณเยอะแค่ไหนช่วงอายุประมาณไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็จากข้อมูลสถิตินะคะ ก็คือในเด็กที่เสพติดนิโคตินในบุหรี่อะค่ะ ในจำนวน 10 คนยกตัวอย่างนะคะ จะมีเพียงแค่
ค่ะ
3 คนเท่านั้นนะคะ ที่สามารถจะเลิกสูบบุหรี่ได้นะคะ
อืม
ส่วนอีก 7 คนเนี่ยจะติดไปตลอดชีวิตเลยจนป่วยและตายลงนะคะ แล้วก็
อืม
อย่างข้อมูลล่าสุดที่มีนะคะ ก็ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติเลยล่ะค่ะ ในจำนวนนักสูบบุหรี่หน้าใหม่นะคะ ซึ่งอาจจะมีหลากหลายอายุค่ะ
อ๋อ
จะมีจำนวน 155,813 คนนะคะ แต่
ค่ะ
ในช่วงที่อยู่กับโรงเรียนอยู่กับคุณครูเนี่ย 15-19 ปีอะค่ะ จะคิดเป็น 60.8% เลยนะคะ ที่เป็นจำนวนนักเรียนที่อยู่ในวังวนนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเยอะเหมือนกับเป็นกลุ่มใหญ่
ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มนักสูบหน้าใหม่กลุ่มใหญ่ ที่เริ่ม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าคำว่านักสูบหน้าใหม่ก็คือเหมือนผู้ที่เริ่มติดบุหรี่เริ่มสูบบุหรี่ลองบุหรี่แล้วก็จะเริ่มเป็นผู้ที่ติดบุหรี่ต่อไปในอนาคตนะคะก็คือเป็นกลุ่มเด็กๆน้องๆเยาวชนก็คือ 15-19 เป็นกลุ่มเยอะเลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นความที่มาสำคัญว่าเราเลยต้องมารณรงค์ในกลุ่มน้องๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ความเสี่ยงในกลุ่มน้องๆก็แน่นอนอยู่แล้วคืออยากลองใช่ไหมเด็ก เด็กอยากรู้อยากลองอยากทดลองถ้าเขาไม่รู้จักเขาก็จะรู้สึกว่าอยากลอง เรื่องค่านิยมปัจจุบันยังมีอยู่ไหมคะคุณเบนคะ ความเท่
แน่นอนค่ะ
อะไรเงี้ย
<chuckles>
มีอยู่ใช่ไหมสมัยก่อน
แน่นอนค่ะ
สมัยก่อนนี้มันมีสื่อแบบว่าในทีวีแบบพระองค์พระเอกแบบสูบบุหรี่เท่ๆอะไรเงี้ยสูบไปแต่เดี๋ยวนี้เหมือนมีกฎหมายควบคุมก็เลย
และยิ่ง
รู้สึกว่าเอ๊ะค่านิยมมันลดลงไหมก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ค่านิยมยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าในสื่อ ในสื่อหลักของบ้านเราเนอะอาจจะไม่มีตรงนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นสื่อออนไลน์สื่ออื่นๆที่ณปัจจุบันนี้ก็นอกจากบุหรี่ธรรมดาแล้วก็ยังมีเป็นบุหรี่ไฟฟ้าค่ะที่น้องๆสามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม อ๋อ อื้อฮือควบคุมยากเลยเนาะในทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะพูดง่ายๆก็คืออย่างที่คุณเบนบอกว่าเหมือนบุหรี่เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นพวกนี้มันเป็นยาเสพติดที่ถูกกฎหมายฟังแล้วดูเศร้าเนาะ <chuckles> เป็นยาเสพติดที่ถูกกฎหมายแล้วเด็กๆก็สามารถเข้าถึงได้แล้วก็ที่คุณเบนบอกก็คือชอบตรงนึงก็คือที่บอกว่าเหมือนมันเป็นประตูจุดเริ่มต้นคือถ้าน้องได้ลองตัว บุหรี่แล้วมันเหมือนเป็นประตูที่เปิดเข้าสู่ยาเสพติดชนิดอื่นๆ ที่รุนแรงมากขึ้นหรือว่าอาจจะอันตรายมากขึ้นกับสุขภาพเขาอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าบุหรี่ก็มีสารพิษที่เป็นอันตรายมากมายในร่างกายอันนี้ทุกคนก็รู้กันดีทราบกันดีนะคะและตัวเลขที่น่ากลัวอย่างที่คุณเบนบอกแล้วก็ <chuckles> อาจารย์หมอบอกก็คือ10คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิกได้แค่3คน แม้จะอยากเลิกทั้ง10คน ใช่แล้ว
ก็เลิกยาก <chuckles>
ก็เลิกยากแล้วแถมใช้เวลานานมากเลยเห็นอาจารย์บอกเป็น20ปีเลยนะคะกว่าจะเลิกได้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
คือจะไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกสารเคมีมันรุนแรงจริงๆเพราะมันเป็นสารเสพติดไม่ใช่ว่าอยากเลิกแล้วแบบโอ้โหปุ๊บปั๊บได้มันต้องทั้งความแข็งแรงของร่างกายอะไรถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็จิตความเข้มแข็งของจิตใจด้ว่ยค่ะ
ที่จะ ใช มันต้องทั้งร่างกายและจิตใจมันต้องแบบพร้อมมากๆถึงจะสามารถที่จะก้าวหลุดพ้นจาก การติดบุหรี่หรือติดสารเสพติดอื่นๆได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าอ๋อเราเลยมาเห็นให้ความสำคัญกับเด็กๆในโรงเรียนแล้วก็มีการรณรงค์ป้องกันนะคะเหมือนตอนนั้นเนี่ยพี่เคยได้ยินว่า เขารณรงค์ถึงชั้นเด็กประถมเลยเพราะว่า เขาบอกว่ามัธยมอาจจะสายไปแล้วเพราะมัธยมมันเป็นวัยที่ลองแล้วแต่ถ้าเกิดว่าได้เตรียมกันมาตั้งแต่ ประถมเลยอย่างเงี้ยทำให้ป้องกันได้ดีมากขึ้นอันนี้ก็จริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่า
ตอนนี้ไปถึงปฐมวัยแล้วนะคะเริ่มที่ปฐมวัยเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือไม่ต้องรอถึงมัธยมเพราะเดี๋ยวจะสายเกินไปนะคะเด็กๆอาจจะ
ใช่ค่ะ
ลองตั้งแต่ป.6 แล้ว <chuckles>
ใช่ค่ะ
ก่อนขึ้นม.1 เด็กๆป.6 คือลองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการที่จะเน้นตรงนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นผู้ที่ดูแลนะคะเครือข่ายครูเพื่อรณรงค์เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่เนี่ยคุณครูก็คือมีการเสนอโครงการนี้ขึ้นมาให้ทางมูลนิธิทางมูลนิธิก็ตอบรับแล้วก็สนับสนุน โครงการนี้เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างที่มีการทำงานร่วมกันกับทางมูลนิธิคะ
ค่ะโครงการล่าสุดในช่วงปี 63 ถึง 66 เนี้ยค่ะทางเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยก็จะผลักดันนะคะให้เกิดจุดจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่กระจายทั่วประเทศเลยค่ะอย่างนำร่องก่อนณตอนนี้คือ
อืม
10 จังหวัดนะคะ
ค่ะ
โดยที่เน้นเป้าหมายก็คือว่าอยากต้องการให้คนในพื้นที่ขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่ใช้การดำเนินงานตาม 7 มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ค่ะที่มีให้การดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะให้เกิดในพื้นที่เพราะว่าคน
อืม อืม
ไม่มีใครรู้จักพื้นที่ดีเท่ากับคนในพื้นที่อะค่ะ
อ๋อนี่ก็คือเหมือน จัดเป็นจังหวัดแต่ก่อนนี้จะเป็นโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ก่อนคือเราก็จะเหมือนกับเอาคุณครูเป็นเครือข่ายคุณครูมารวมๆกันแล้วก็โรงเรียนไหนสนใจอะไรอย่างงี้ก็ทำร่วมไปแต่คราวนี้ทำเป็น
ใช่ค่ะ
ทั้งจังหวัดคือหลายๆโรงเรียนมารวมกันแล้วมี head มีทีมงานนี้อันนี้พี่เข้าใจถูกใช่ไหม
เข้าใจถูกค่ะ คือแต่ก่อนอ่ะจะเป็นโอเคมูลนิธิเป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะเครือข่ายครูเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนี้แล้วก็ทั่วประเทศเข้ามาอาจจะเป็นตัวแทนนู่นนี่นั่นแต่ตอนเนี้ยเราสร้างเหมือนคล้ายๆคล้ายๆมูลนิธิ
อ๋อ
ไปอยู่ตามจังหวัดนะคะ
อ๋อ
แล้วให้เขาบริหารจัดการเพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะดูแลใกล้ชิดกับคนในพื้นที่และลงเนื้อหาได้มากกว่าจากส่วนกลางอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วอืม
ค่ะ ซึ่งคณะทำงานตรงเนี้ยที่เป็นคณะทำงานจุดจัดการอ่ะก็จะเป็นคุณครูนี่แหละที่ทำงานกับมูลนิธิเมื่อตอนแรกๆเลยตั้งแต่เริ่มตอนปี48อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนพัฒนาเขาให้ทั้งด้านการพัฒนาโครงการการบริหารจัดการแล้วก็ด้านข้อมูลความรู้ต่างๆค่ะให้เขาสามารถ
อืม อืม อืม
เป็นคณะทำงานขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมก็คือ support ในทุกๆเรื่องนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งหลังจากที่เริ่มต้นและดำเนินการมาทางมูลนิธิเนี่ยเห็นความสำเร็จหรือความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างมีความพอใจไหมคะ
อืมเห็นความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเลยค่ะก็คือว่า
อืม
อย่างที่แจ้งไปเนาะเรา เป้าหมายของเราเนี่ยคือให้เกิดโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่เป็นรูปธรรมใช่ไหมเกิดโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่อะค่ะอย่างที่ในคลิปเห็นไปของกรุงเทพนะคะแต่ว่าเนี่ยจุดจัดการที่เกิดขึ้นนะคะทั้ง9
อืม ค่ะ อืม
8หรือ9จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ได้เกิดทุกพื้นที่เลย
อืม
พื้นที่ทั้งมีสังกัดของประถมนะคะที่เป็นโรงเรียนต้นแบบ
อืม
ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยทั้งประถมทั้งระดับมัธยมแล้วเราก็ยังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
นะคะก็เรียกครอบคลุม
เปิด ค่ะ
ก็นี่
ใช่ค่ะ
คือพยายามเหมือนไปให้ทั่วประเทศกระจายกระจายเมื่อกี้เห็นในกราฟิกก็จะมีหลายจังหวัดไปทางเหนือก็มีเนาะอีสานก็มีขอนแก่นบ้านพี่
ใช่ค่ะ
<chuckles> ขอนแก่น
<chuckles> ค่ะ
ได้ด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะก็
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางรายการจะสามารถเป็น กระบอกเสียงหรือประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนอื่นๆที่สนใจเข้าร่วมด้วยได้ไหมคะสามารถเข้าร่วมได้ไหมสนใจติดต่อหรือว่าต้องติดต่อไปที่ไหนยังไงบ้างถ้าเกิดชมรายการแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะเป็นหนึ่งอยากจะเป็นร่วมในกิจกรรมนี้จังเลยอยากจะให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่แบบปลอดบุหรี่อยู่ในโครงการดีๆแล้วมีการสนับสนุนจากทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แล้วก็เครือข่ายคุณครูอย่างนี้ต้องติดต่อแล้วทำยังไงบ้างคะ
ติดต่อมาที่มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 02 ค่ะ 278 1828 ค่ะ
นะถ้าไม่ทันก็ search Google ได้ เดี๋ยวนี้ง่ายเข้าถึงง่ายนะคะ
ใช่
search Google ก็คือมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
ใช่
หรือจะลงไปละเอียดมากขึ้นอาจจะเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ หรือว่าจะเป็นเครือข่ายคุณครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้
ใช่ค่ะได้ทุกช่องทาง
ค่ะก็จะได้เพื่อจะไปอ่านรายละเอียดก่อนว่ามีรายละเอียดยังไงเราจะสามารถเข้าร่วมได้อย่างไรมีเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นี้ก็คือ
ค่ะ
support มาตั้งแต่ปี 2548 ในทุกๆด้านนะคะ เห็นบอกว่าไม่ว่าจะมีเขาเรียกอะไรนะ สื่อต่างๆ ก็ถูก support ให้และพัฒนามาโดยตลอด เพื่อให้เข้าถึงเด็กๆ คุณครูเข้าใช้ได้ดี แล้วก็เด็กๆก็สามารถนำไปใช้ได้ ล่าสุดก็เห็นบอกว่าก็จะต้องเข้าสู่ยุคดิจิทัล <chuckles>
ใช่ใช่
โซเชียลมีเดียใช่ไหมปัจจุบันนี้ต้องเป็นสื่อประมาณไหนคะเนี่ยเด็กๆถึงจะโอเค
เป็นสื่อ โซเชียลมีเดียถูกต้องเลยค่ะ TikTok มั่ง IG มั่ง
<chuckles>
แต่ว่านอกจากเด็กๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีสื่อ support คุณครูค่ะทั้งแบบออนไลน์และ onsite ด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปที่เพจของมูลนิธิได้เหมือนกันนะคะก็จะลิงก์ไปที่
อืม
www.smokefreezone.or.th ค่ะในนั้นน่ะจะมีทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์สื่อสิ่งพิมพ์ก็เช่นว่าสติกเกอร์โรงเรียนปลอดบุหรี่สถานที่นี้ปลอดบุหรี่ตามกฎหมายอะค่ะมีหมดเลยทั้งสติกเกอร์โปสเตอร์แผนพับให้ความรู้อะค่ะส่วนของคุณครูเนี่ยอยากจะได้เป็น
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
PowerPoint ไหมเพื่อจะไปสอนเด็กนักเรียนนะคะมูลนิธิก็พยายามที่จะทำชุดความรู้ต่างๆค่ะเพื่อให้พร้อมใช้
อืม
ครูสามารถพร้อมใช้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมนะคะนี่ซึ่งหลายๆคุณครูหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ทราบอันนี้คือเราเตรียมให้เขาหมดแล้วนะคะมีข้อมูลมีความรู้เตรียมแม้กระทั่ง PowerPoint ไปให้เลยนะคะสื่อต่างๆประกอบการเรียนการสอนเนี่ยก็มีมาให้เลยเพราะว่าแน่นอนว่า
ใช่ค่ะ
ทำกันมาตั้งแต่ปี 2548 เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายปีแล้วเราถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น เรียกว่าทันยุคทันสมัยมีการปรับแก้เพื่อให้เข้ากับเด็กๆเข้าใจเข้าถึงง่ายเด็กๆก็จะได้มีความรู้แน่นอนนะคะงั้นสุดท้ายนะคะอยากให้คุณเบนเชิญชวนค่ะคุณครูแล้วก็ทุกๆโรงเรียนนะคะมาเข้าร่วมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจคุณครูที่กำลังทำอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะทั้งโรงเรียนแล้วก็นักเรียนนะคะมาร่วมโครงการกับเราหรือว่าโอเคอาจจะไม่ได้เข้าร่วมกับเราแต่สามารถขอสื่อรณรงค์อะค่ะไปใช้ได้ในเบื้องต้นก่อนถ้าใครแบบอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพื่อป้องกันนักเรียนของเราอะค่ะเข้าสู่วังวนของบุหรี่นะคะที่จะพาไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของการ ให้กำลังใจคุณครูที่ทำอยู่แล้วแล้วก็ดูแลเด็กๆอยู่แล้วค่ะตอนนี้ท้อจังเลยค่ะ <chuckles>
เป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่ง่ายเกินไปนะคะแต่ว่ามูลนิธิมีทุกอย่างสนับสนุนให้ถ้าคุณครูโอเคอยากจะได้ความรู้หรือว่าอยากจะเข้ามาพัฒนาศักยภาพกับเราอะค่ะก็ลองติดต่อมานะคะก็เดี๋ยวจะได้ติดต่อไปหรือ
<chuckles> อืม อืม
support อะไรยังไงได้อะค่ะ
ค่ะก็คือพร้อม support ให้เสมอนะคะแล้วก็ผลของมันก็ค่อนข้างออกมาดีนะคะเมื่อกี้ถ้าในคลิปจะเห็นท่านผู้ว่าราชการกทมนะคะอาจารย์ชัชชาติได้พูดว่าเหมือนตัวเลขมันลดลงนะคะในช่วงปี
ใช่
60 ของเด็กๆอันนี้ก็เหมือนแบบทำให้เห็นว่าผลงานที่พวกเราได้ทำมาก็เห็นเป็นรูปธรรมที่เด็กๆลดลงในการเข้าไปลองบุหรี่หรืออะไรก็ตามเนาะอันนี้ดูแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจก็คือเป็นกำลังอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับคุณครูหรือว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์นะคะการลดการสูบบุหรี่ในเด็กๆเนี่ยได้ชื่นใจกันนะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อปกป้องเด็กๆของพวกเรานะคะวันนี้ขอบคุณคุณเบนซ์มากๆนะคะที่สละเวลามาคุยในรายการของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวของโครงการดีๆที่ชื่อว่าโครงการนะคะรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะในโรงเรียนหรือว่าโรงเรียนปลอดบุหรี่นั่นเองนะคะโดยเครือข่ายของคุณครูนะคะที่มาลงแรงมาช่วยกันดูแลนะคะซึ่งโรงเรียนไหนคุณครูนะคะในหลายๆที่ที่สนใจนะคะอาจจะยังไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยก็สามารถไปหาข้อมูลได้ทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ค่ะวันนี้หมอจุ้มจิ้มลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ